สวัสดีครับผม สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่าน แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่แวะมารับชมวันนี้นะ ก็มาตกปลาชองอีก <coughs> ปลาชอง <laughs> ตกปลาคลองอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีเหยื่อนี่นะฟ้าแบ่งมาให้นะ เป็นเหยื่อทรงแมลงนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร ผมเรียกแมงจิโป่ม นี่ก็จะเอามาเดินสตรีทนะครับ เนี่ย ผลงานจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับผมไป เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวสีเหลืองก่อนนะครับ นี่ สีสวยน่ากินเลย ไม่รู้ปลาจะชอบหรือเปล่า ลองลุ้นกันดู แอคเป็นเจ๊ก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  จุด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  จุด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  ตาเบ็ดก็เป็นเบอร์2นะครับผมกับตะกั่ว 2.5 กรัม ปกติผมใช้ 1.8 นะพอดี 1.8 หมด <laughs> เป็น 2.5 แล้วกัน แต่ 2.5 นี่จะตีดีกว่า 1.8 อยู่นะครับ น้ำหนักมันได้ ผมว่าใส่กับเหยื่อ ทรงไหนก็ โอเคนะ มีตัวไหม กัด กัด ว้าว มีไซส์ด้วย ว้าว นึกว่าตัวเล็ก อุ้ย ผมนึกว่าตัวเล็กนะครับ กัดทีแรกดูดิ ไซส์น่าจะ3 ขีดกว่าเลยนะเนี่ย โอ้โหคิดว่าตัวเล็กนะครับ รอดแล้วเรา ขย่งเยอะเกินปวดเลย ขย่งขาเยอะเมื่อยอุ้ย มีตัวนะ เห็นไหม ที เฮ้ยไม่กัดอ่ะ มันวิ่งกลับเข้าไปนะเมื่อกี้ นั่นไงใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย กัดแล้ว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  โอ้ไข่เนาะ เฮ้ยใหญ่ด้วยนะ ใหญ่ด้วยนะ
ใช้ดีนะ
พี่ปลดเหยื่อให้ผมหน่อยได้ไหม ไม้เกี่ยว โอ้ยเก่งว่ะ นี่ครับคนกู้เหยื่อของเรา ระวังหัวทิ่มนะ โอ้ขอบคุณครับ ได้แล้วเนี่ยปลา นะ เดี๋ยวเอาปลาให้ พี่เขานะครับเมื่อกี้เก็บเหยื่อให้ รับนะครับ นี่ถึง ขอบคุณมาก <laughs> นี่ครับผมยังไม่ได้วัดเลยนะตีเข้าไป ใต้สะพานตรงนั้นนะ โอ้ยไม่คิดว่าจะมีตัวนะกลืนเหยื่อเข้าไปอย่างนี้ กัดแล้วก็กระโดดไปเลย แล้วเบ็ดก็ติด ออโต้เลยครับ เรียบร้อย กัดไหมล่ะ กัดไหมล่ะกัดไหมล่ะกัดไหมล่ะ ไหมล่ะกัดไหมล่ะนี่มาแล้วกัดไหมล่ะ มาแล้วครับ ตื้อไปตื้อมาเอาจนได้นะนี่ ตื้อไปตื้อมาออกมาจากรู เอาจนได้นะนี่ไซส์ดีด้วย ได้ สัก เดี๋ยวมีสักตัว ว่าน่าจะมีอีกนะ โอ้ยมีจริงๆด้วยรูเดิมเลย มีจริงๆนะครับนี่คิดว่าจะมีอีกสักตัวนะมีจริงๆนะ รูเดิม รูเดิมเลยนะครับนี่ ฝนตกแล้วไม่มีที่หลบ
ปลากินดี
ครับ นี่ผมตีรูเดิมเลยนะครับเมื่อกี้ รูตรงนั้นนะ สองไม้มั้งถ้าจำไม่ผิด ขึ้นมาซ้ำสองไม้ ได้ตัวเลยครับ <laughs> ตัวเล็กไป ฝนก็ตกนะ ฝนก็ตกปลาก็กัดนะ โอ้ ฝนก็ตกดีนะครับ เราน่าจะต้องไปหลบใต้สะพานกัน นี่ นะครับผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัย
เป็นผู้ประสบภัย
ฝนก็เบาแล้ว เราก็ลุยกันต่อ ยังไม่หยุดตกนะ แต่ว่าเบาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปตีรูเดิมอีก เนี่ย รูเนี้ยนะ <laughs> เมื่อกี้ได้ไปสองตัวนะรูเนี่ย เดี๋ยวลองซ้ำอีกสักทีสิ ยามเก่าเด้ โบราณเพิ่นว่าเนาะ ยามเก่าครับ ยามเก่าผู้เฒ่าได้กบ แต่อันนี้เฮายามเก่าได้ปลา ยามแล้วเนาะ ปลามันกัดเนาะ กัดจริงด้วย กัดจริงด้วยนะฟ้า เออ อู้ <laughs> รอบนี้นะ วัดว่าวไปครับ
ฝนก็ลงอีกแล้ว
เอ้า ฝนอีกแล้ว อุ้ย หยังวะ ฝนมาอีกแล้ว ครับผม วันนี้ก็พอแล้วนะครับ ฝนตก ฝนมาไล่อากาศก็ปิดนะครับ อากาศมืด ฟ้ามืด ฟ้าครึ้ม เดี๋ยวฝนก็คงจะตกอีก นี่ก็มีผลงานพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ทริปหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหนก็รอชมนะครับ สวัสดีครับ